แฟนไม่ค่อยตอบแชทเนี่ยตอบทีหนึ่งเนี่ยดองเป็น 6-7 ชั่วโมงนะครับหมดใจเย็นชานะครับไม่พัฒนาความสัมพันธ์ทำอย่างไรดีเหรอครับครูคมนะครับ วิธีการที่คุณจะพลิกความสัมพันธ์กลับมาเหนือได้เลยครับหนึ่งครับ กลับมารักตัวเองก่อนกลับมาเห็นคุณค่าของตัวเองก่อนอย่าเที่ยวทำตัวเป็นขอทานความรักที่ต้องทักไปซ้ำๆโทรไปซ้ำๆแชทไปซ้ำๆในขณะที่เขาไม่เคยเห็นหัวคุณเลยครับคุณต้องกลับมาที่ตัวเองก่อนถามตัวเอง3คำถามนี้ครับ 1. ศักดิ์ศรีของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหน 2. คุณค่าของฉันเนี่ยอยู่ตรงไหน 3. อะไรที่ฉันคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณคาดหวังว่าให้เขาต้องไล่ล่าให้เขาต้องไล่ตามให้เขาต้องอยากกลับมารักการที่คุณไปไล่ล่าเขาไม่ได้ผลแน่นอนแต่ถ้าคุณปรับเปลี่ยน4ข้อนี้มันจะได้ผลครับครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับสั่งรักเลยนะเรื่องนี้1ครับทำให้เขาคิดผิด ที่ไม่ตอบแชทคุณวิธีการในการทำให้คนรู้สึกผิดที่ไม่ตอบแชทคุณเนี่ย คุณโพสต์การพัฒนาชีวิตของตัวเองอย่างต่อเนื่องทำเหมือนกับว่าชีวิตของคุณกำลังสนุกสนานมากๆกำลังเป็นขาขึ้นกำลังเป็นขาขึ้นกำลังเป็นขาขึ้นถ้าคนคนหนึ่งแสดงออกว่าเขาไม่รักคุณสิ่งที่ต้องทำตรงกันข้ามคือคุณต้องแสดงออกคุณโคตรรักตัวเองมันเป็นการ up value ของตัวเองเวลาคนมันไม่เลือกคุณเนี่ยมนุษย์จะมีความรู้สึกว่ากลัวต้องเลือกผิดคนกลัวเลือกคนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลัวมีคนอื่นที่ดีกว่ามันเลยหมดรักเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องต่อยสวนออกไปคือเลยครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาว่าเลือกถูกคนเพราะคุณเนี่ยโฟกัสและอัพคุณค่าของตัวเองอยู่ตลอดเวลาข้อที่2เวลาที่คุณอยากพลิกสถานะกลับมาเลิกไล่ล่าเรื่องนี้ไปทบทวนในคอร์สสั่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรัก นะครับจะตรงจุดที่สุดครับคุณอยากมีเสน่ห์มากขึ้นถึง10เท่าครูคมเคยสอนไว้ในอีบุ๊ก6เล่มครับเล่มที่1อีบุ๊ก100ประโยคของคนมีเสน่ห์จงจำไว้ว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่างแต่คนพูดไม่เป็นจะเสียทุกอย่างมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่2 100วิธีอ่านใจแฟนไม่มีใครหลอกคุณได้ถ้าคุณรู้ทันแต่ทุกคนจะหลงรักคุณถ้าคุณรู้ใจเขามูลค่า 1,990 เล่มที่3 100โพสต์ของคนมีเสน่ห์คนอยากตอบแชทและอยากคุยกับคุณถ้าคุณ present ตัวเองเป็นบนโซเชียลมีเดียแม้กระทั่งแฟนเก่ามูลค่า 1,990 บาทเล่มที่4อีบุ๊ก100คำชมของคนฉลาดถ้าคุณมีคารมแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยคนก็หลงรักคุณแต่ถ้าคุณไม่มีคารมต่อให้ทำดีแค่ไหนคนก็ไม่เห็นค่าของคุณมูลค่า 1,990 บาทเล่มที่5อีบุ๊ก100 checklist ของคนมีเสน่ห์คุณต้องรู้ครับว่าถ้าเขาทักมาควรดองไหมหรือควรตอบถ้าเขาหายไปควรตามไหมหรือไม่ควรตามถ้าตามต้องตามยังไงถ้าแกล้งหายไปจะแกล้งหายยังไงให้ได้ผลมากที่สุดและเป็นวิธีที่คนฉลาดใช้มูลค่า 1,990 บาทเล่มที่6อีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่าคนจะเห็นคุณค่าของคุณเพราะคุณชี้นำสมองของเขามูลค่า 1,990 บาทอีบุ๊กทั้ง6ชุดนี้เนี่ยราคารวมทั้งหมด 11,940 บาท แต่ถ้าใคร CF โดยเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้ครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 299 บาท ซึ่งไม่เคยจัดโปรแบบนี้ที่ไหนมาก่อน และสิทธิพิเศษเฉพาะ 5 ท่านแรกเท่านั้น วิธีการสมัครง่ายๆ เพียงแค่ 1 add Line ID @love_ ตอง9 2 เมื่อเข้าไปที่ Line แอดแล้วให้พิมพ์รหัส 299 3 บอทจะทำการส่งหมายเลขบัญชีเพื่อให้คุณสมัครนะครับ 4 แจ้งสลิปไปที่ Line แอด 5 บอทจะทำการส่งอีบุ๊กทั้ง 6 เล่มนี้ให้คุณไปเลยทันทีครับ ถ้าคุณเรียนตอนนี้คุณก็มีเสน่ห์ตอนนี้ แต่ถ้าคุณบริหารเสน่ห์ไม่เป็นคุณก็ต้องวิ่งไล่ตามความรักไปตลอดทั้งชีวิตครับ